ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ลูกยิงยอดเยี่ยมของยอดกองหน้ารหัส BBC อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 จังหวะนี้เปิดเข้ามาโรนัลโดวิ่งไปใช้หลังกระบาลสกิดบอลมาให้เบลเบี่ยงซ้ายแล้วซัดเบียดเสาเข้าประตูไปเลยครับ ดูฮะมงหลังหัวอย่างเหนือชั้นลั่นบอลมาให้พี่เบลแกออกซ้ายยิงบอลพุ่งเช็ดเสาเข้าไปอย่างสวยงาม อันดับที่ 9 ดักบอลได้แย่งคืนมาแล้วไหลให้เบนเซม่าแกไปข้างหน้าล็อกออกขวาแล้วยิงแหวกทั้งโกทั้งกองหลังพังไปเป็นแถบเลยฮะอีกทีฮะนี่บอลมาถึงตัวเองปุ๊บรู้หน้าที่อย่างดีคือหลบหนีปรีเข้าไปสังหารจัดการยิงให้หมดเรื่องแบบไม่เกรงใจกองหลังเลยอุตส่าห์วิ่งไปขวางนั่นน่ะ อันดับที่ 8 ยังไม่ทันจะพากพี่โดแกยิงข้ามกำแพงทะแยงมาเด้งพื้นหนีมือโกเข้าประตูดูหน้าเศร้าๆบอกเราทำเต็มที่แล้วอ่ะดูอีกทีครับซัดด้วยขวา 45 องศาเบี่ยงมาตกพื้นโกยื่นมือมารับกลายเป็นว่าวจับลมไปซะงั้นฮะแม่งเด้งหนีอันดับที่ 7 เจ้าเบลยืนแอนตูดอย่างเท่ก่อนเทพลังมาซัดอัดเสาเด้งเข้าประตูรอบนี้โกได้แต่ยืนดูด้วยความหดหู่ใจครับ ไม่หดหู่ได้ไงก็เล่นยิงให้โกไม่ได้โชว์ความหนึบเลยเสยเสาเข้าประตูแบบนี้ให้พ่อพี่มารับเถอะ อันดับที่ 6 มาที่พี่โดแกวิ่งตะล็อกตอกแตกแหวกขายิงบอลวิ่งเสียบเสาเข้าไปเหมือนมันยิงง่ายๆสบายๆเด็กอนุบาลก็ทำได้เลยว่านั่นภาพช้าครับซัดด้วยเท้าขวาแกพาอัดไปใต้บอลองศาดีลมได้กลายเป็นโค้งเสมือนทอร์นาโดหนีมือโกเข้าไปสบายใจเฉิบซะ อันดับที่ 5 บอลมาถึงพี่เบลแกไปด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าสู่ประตูแล้วดูการยิงชิงเสาเข้าลูกนี้ต้องถามว่าตีนพี่ดีใส่ของอะไรตีบวกเท่าไหร่ up skill ไหนทำไมมันโหดร้ายเช่นนี้วะก็ดูสิครับวิ่งมาตรงกลางประกบห่างเกินไปหน่อยเลยปล่อยพลังยิงลูกนี้ต่อให้เช็คหรือคาซิยาสก็ต้องมีปาดน้ำตากันบ้างล่ะแม่งโคตรยาก อันดับ 4 เปิดมุมยาวบอลข้ามโลกไปตกตีนพี่โดยิงสวนไม่มีจับทิ้งตัวรับไม่ทันพี่โกบอกโธ่ไอ้สัสดูครับยืนกันมากมายเรียงรายกันข้างหน้าแต่บอลวิ่งไปหาพี่โดแล้วกดยิงเลี่ยนยากโกคว้าไว้ไม่ทันฮะ อันดับที่ 3 บอลอยู่กับเบนซีม่าทาสังคังทำชิ่ง 1-2 1-2 ทะลุช่องเข้าไปกดสามเหลี่ยมแบบโหดเหี้ยมจริงๆยิงไม่ได้ทุกรูปแบบเลยดูครับขยับหนีมาทำชิ่ง 1-2 แล้วมาเก็บตามนัดยิงเข้าอัดช่องแคบที่โกแทบทั้งโลกไม่มีวันรับได้แน่ๆ อันดับที่ 2 อยู่ริมขวามองหาเพื่อนเห็นพี่โดยืนหัวโดจัดการโยนขึ้นฟ้าให้โดมากดเต็มกระบาลจนมีอาการปวดหัวต้องขอตัวไปซัดพาราสัก 4-5 เม็ดฮะดู replay ครับโยนอย่างแม่นยำพี่โดกระโทกตัวถลำขึ้นไปโหม่งแล้วบอลนี่ย้อยลงเหมือนสายน้ำเยี่ยวไม่เชี่ยวชาญจริงนี่รับไม่ได้นะฮะ อันดับที่ 1 บุกมาแล้วส่งบอลไปหาโรนัลโดไม่พูดไม่ส่งแต่องค์ลงตีนซัดเต็มข้อล่อไปที่เสาชิ่งเข้าไปอีกแล้วฮะเฮ้ยทีมนี้มันเป็นอะไรกับเสาว่ายิงจังเลย นับเป็นรหัสกองหน้าที่น่ากลัวเป็นอันดับต้นๆของโลก ถ้าวันไหนมาดริดลงแข่งแล้วรหัส BBC มากันครบแล้วก็ วันนั้นมีโอกาสที่ทั้งสามจะโชว์ความโหดให้ชาวโลก ดูเสมอสำหรับพวกเขา การเรตเบล คาริมเบนเซม่าและคริสเตียโนโรนัลโด และนี่คือขอบสนาม Top 10 ชอบใจลูกไหนอย่าลืมเมนไลค์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์แอปดีๆที่คู่ควรกับมือถือคุณ รออะไรล่ะครับ โหลดสิครับแล้วคุณจะติดใจ และกลับมาพบกับขอบสนาม Top 10 ได้ทุกวันเวลา 11 โมง ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ ผมจัดให้แน่
No, can't stop me now, no. CP, we back around, yo. Now lady, go, go จัดเต็มเลยอ่ะ Let's get the model hustling, I have it now, but now the time's right.